ฝนตกหนักครับพี่น้อง เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศฝนตกครับผม น้อง เกือบเก็บของบ่ทันครับผม ถือว่าเป็นโชคดีของคน ทำนาครับผม อ่า คนอยู่ในเมืองอาจจะบ่มักแต่ว่าแถวบ้านเฮาอาจจะชอบนะครับฝนตกหนัก เพราะว่า ถือว่าเป็นโชคดีของอ่าของเขานะครับผม เขาที่เฮ็ดเขาไว้เนาะ ที่ดำหน้าคนที่ดำหน้าไว้เนาะ คนดำหน้า คนวานเข่าไว้นะครับผมถือว่าเป็นโชคดีนะครับผมเดี๋ยวให้พี่น้องชมบรรยากาศของฝนตกครับ ครับผม คนอยู่ในเมืองอาจสิบ่มักปานใดครับผมว่าฝนตกเนาะ แต่ว่า คนที่เห็นหน้านะครับอาจจะโชค ถือว่าเป็น ถือว่าเป็นโชคดีเนาะครับผม ฝนตกมาใส่น้ำเนาะ พี่น้อง ฝนตกมาใส่เข่านะครับผม ลูกค้า ลูกค้าขับรถมา เศร้าฝนอยู่ในร้านเลยครับผม ตกแห้งอยู่ครับพี่น้อง ครับผม
มาทายเอาหรือว่า
ฮะ จะซื้อหยัง
โอนเงินนะ
โอนเงินแต่ จะโอนเงินนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเก็บบรรยากาศฝนตกครับผมถือว่าเป็นเป็นโชคดีสำหรับคนเห็นหน้านะครับ แต่คนอยู่ในเมืองอาจจะบ่มักปานใด นะ ลูกค้าลูกค้าขับรถมาจอดในร้านเลยครับผมหลบฝนหน่อยนึงเนาะ อ่าเดี๋ยวผมโอนตังค์กันครับ อ่า ให้เก็บบรรยากาศฝนตกนะครับ ถือว่าเป็นโชคดีคนเห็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 นหน้าเนาะครับพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวโอนตังค์กันครับผม อ่าเก็บบรรยากาศฝนตกนะครับ จากที่ว่าฝนบ่ตกหลายมื้อนะครับ หลายอาทิตย์อยู่ โอเคครับผม